เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเต็มเลยอ่านี่มีปลานะปลายางหมดบ่
มาแล้วเด้อยังทำเลี้ยงตัวได้ป่านะเขายังไปรออยู่แต่ว่า
หอยลายให้นะเนาะ
อืมหอย
โสดไทยสิ้นโมโสดนี่สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านบึงสารท่าเนาะเมืองหนองบกแขวงคำม่วนคลิปนี้สิพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้าหนองบก ก่อนที่จะไปเลาะตลาดพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนายามเช้าก่อนเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกฝนตกลิ้นหมดคืนนี่เบิ่งสภาพพี่น้องน้ำเต็มทงไร่ทงนาเมื่อวานนี้บ่บ่ได้มีน้ำพอเม็ดนะตื่นเช้ามาน้ำเต็มท้องนาเลยนะหลายมื้อแล้วฝนบ่ตกแต่ว่าทางเขตท่าแขกนี่ตกดุอยู่หนองบกนี่อยากหาน้ำยากหน่อยนึงเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเต็มเลยมีฮอดเสียงอึ่งพี่น้องบรรยากาศซุ่มเย็นคักขนาดบรรยากาศแบบ <laughs> บ้านนาเนาะพี่น้องฤดูนี้ก็เป็นฤดูเฮ็ดนาปีไปไปเลาะตลาดเช้าหนองบกเบิ่งอาหารการกินเบิ่งปูเบิ่งปลาเนาะนี่บ่าวสอนมาฮอดตลาดเช้าหนองบกเนาะพี่น้องไปเบิ่งปลามื้อนี้สิมาซื้อปลาสิมีปลาขายอยู่บ่มื้อนี้ซาลาเปาอ่านี่มีปลานะปลายางหมดบ่มันมีปลายางเลยบ่
ตัวอย่างยังบ่มา
อ๋อมีแต่ปลาเนี่ยเนาะ
ฮัลโหล
ปลาโจก
โอ้ยังเลยบ่ซื้อมีแต่สองกลางคืนแน่บ่แม่น
ปลาบ่มีมื้อนี้อ๋อมีแต่ปลาเนี่ย
คันนั้นคันมันสิขึ้นแล้วคันนี้ได้โทรหาหาได้เด้อยังทำเลี้ยงตัวได้ป่านะเขายังไปรออยู่แต่ว่ายังบ่มา
แม่ค้าก็บ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดนานะ แม่ค้าบ่หลายปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ต้ม ผักขะแยงปลาขาว เป็ดเนาะ เป็ดปอก ฝนตกเมื่อคืนนี่แม่ค้าบ่หลายพอปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ่แล้วบ่ยืมแน่มันเห็นมาคู่มือ บ่บ่ได้ยืมแนมให้ยากอีก
เขียดน้อยพวงละซาว เอาเลยพวงหนึ่ง ซ้ำซ้ำ
เอ้ยสามสามให้มันหมด
ไปไต่เมื่อคืนนี่บ่
ไปใต้เมื่อคืนนี่นะ
อืม หอยลายขนาดเนาะ
อืมหอย มีบ่ก็
โซนนี้เป็นโซนขายผักเนาะพืชผักมะเขือมะเขือ ผักหอมผักสลัดผักกาด มะเขือทงอะไรมะเขือเนี่ย ทงสิบพัน โอ้เอาตัวนี้เลยเนี่ยมะเขือดิบเอามะเขือ อืมทงสิบพันอ่ะเอาทงนึง อ่ะ เงียบเหงาใช่ไหมเนี่ย แม่ค้าบ่หลายเนาะ อ่ะ
แล้วค่อยไล่เงินให้เด้อมีโคดำ
โซนขายสิ้นหมูโซนนี่ โลเท่าไรสิ้นหมู
แปดสิบพันไหน
แปดสิบ
เอาเลย
เอาจากห้าสิบพัน
โดย
บ่ฮอลโล อ่านแม่เป็นขายปิ้งคือเก่านะ มีฮอตสัวไก่
ไม่เดินมาหลังเมื่อแล้ว
เห็ดบดหน่อไม้
หลัง
บ่มีป่าเนาะมีแต่ป่านี่ ปลาบักบานบ่
แต่มักบาน
อยากได้ปลายาง
ไปย่างเข้าไปซื้อเขายังบ่มา
บ่มีครับ อ๋อโดยโดยโดย
ห้าพันก็ได้เห็นเจ้าเสีย
โดยโดย ซาลาเปา ซาลาเปาบ่ ก้อนเท่าไหร่
ก้อนละสามสองก้อนห้า
สองก้อนห้า
ใช่ ก้อนสาม
นะ
ฮะก้อนละสาม
สองก้อนนะ ซิมเบิ้ง
สองก้อนห้าป่ะ เออ
อ๋อซาลาเปาเนี่ย ซาลาเปาหมูดิใส่หมูดิ
ใช่อย่างเนี้ย
โอ้ยใส่แมวคือเขาเว้าดิ
ก็ อัน
<laughs>
มีหวานหน้าหวานครับ
อ่ารอหยอกสิได้รอหยอกเลย
เอาหวานกับของเค็ม
บอกบอก ก้อนก้อนละสามแม่ก้อนละสาม
ก้อนละสามพันกีบ บรรยากาศอยู่เมืองหนองบกนะฝนตกหมดคืนนะ พ่อค้าแม่ค้าก็บ่หลายมาเนี่ย ตอนนี้บ่าวสอนออกจากตลาดเช้า หนองบกแล้วเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาอยู่ทาง ทางบ้าน บ้านโพนเนาะพี่น้อง ทุ่งนาบ้านโพนอยู่ฟากเบื้องนี้ อยู่ฟากทางหลังของบ่าวสอนจะเป็นทุ่งนาบ้านดงขวาง เพิ่นยังบ่ทันได้ไถนาซ้ำเนาะ เฮ็ดตากล้าไว้แล้วมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่เดือนมิถุนาแล้วพี่น้อง หากมีน้ำฝนตกหมดคืน เสียงกบเสียงเขียด พี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะ แรงนี่คนคือสิออกไต่เขียดละไต่เขียดไต่กบหลายอยู่เนี่ย ทางนี้ก็น้ำเต็มทุ่งนาแล้วพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนเนาะ ฟากนี้เป็นทุ่งนาบ้านดงขวางเนาะพี่น้อง มา ฟากนี้แห่งงาม น้ำเต็มทุ่งนาเลยเนาะ สุดยอด อันนี้เป็นเส้นทางเข้าไป ตัวเมืองหนองบกเนาะเป็นเส้นทางมาจากบ้านนาคำดงบูน นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้าหนองบก หรือว่าตลาดกกโพเนาะ เช้ามื้อนี้แม่ค้า อาหารการกินก็บ่ค่อยหลายปานใดฝนตกแน่แล้วก็เจ้าก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่เนาะ อีกจัก สองสาม มื้อพอละหรือว่าเขาเจ้าแล้วให้แล้วนะ ก็สิกลับมาหลายปกติมื้อนี้ป่าก็บ่มีอยากได้ป่าอย่าง มีแต่ป่าอหย่างเอิ้นป่ามักบานบ่ โตใหญ่ขนาดเนาะป่าเพี้ยป่าอีตุก็บ่มีพี่น้อง เขาเจ้าไหลมองก็บ่ได้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน ขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโชคหมานเงินคำร่ำรวย สบายดี